เอาไว้ครับว่ามีโอกาสได้เยี่ยมชมบริษัท CECI เป็นบริษัทที่ปรึกษาทางด้านอุตสาหกรรมและการก่อสร้างใหญ่ โปรเจกต์ขนาดใหญ่ทั่วโลกรวมทั้งในไทย ในไต้หวัน นี้บริษัทของเขาก่อสร้างถนนสถานีรถไฟท่าเรือและสนามบิน รวมทั้งโปรเจกต์ใหญ่ๆต่างๆที่ช่วยปกป้องชายหาดและอนุรักษ์สภาพแวดล้อม ในประเทศไทยเขาเคยมาสร้างท่าเรือที่ระยองให้เป็น terminal ที่รับและเก็บตุน LNG ก็คือก๊าซธรรมชาติ ที่ระยองอธิบายเพิ่มเติมจากท่านอ้นนะครับที่นั่นเป็นปิโตรเคมีครับ ท่านอ้นก็โพสต์ต่อครับที่น่าสนใจคือเขาใช้อุปกรณ์ทางเทคโนโลยีหลากหลาย เพื่อวางแผนในการก่อสร้าง และมีประสบการณ์หลายอย่างในการซ่อมแซมถนนและตึกต่างๆหลังจากที่มีดินถล่มหรือว่าแผ่นดินไหวได้คุยกับเขาเกี่ยวกับโจทย์ทางด้านวิศวกรรมที่ควรจะต้องไตร่ตรองเกี่ยวกับ Land Bridge Project ท่านอ้นย้ำแบบนี้ นั่นหมายถึงโครงการ Land Bridge สะพานบก เชื่อมทะเลสู่โลกนะครับตัดจากทะเลจีนใต้ตัดจากอ่าวไทยมี port ในฝั่งทางจังหวัดชุมพรขนขึ้นราง ขนขึ้นรถวิ่งบนแผ่นดินประมาณ96กิโลเมตรแล้วก็ยกจากราง ยกจากรถลง port ที่ท่าเรือ ระนอง ออกทะเลมุ่งอันดามันไปแอฟริกาอันจะออกแอตแลนติกเข้าสู่ยุโรปได้แล้วต่อเนื่องไปถึงอเมริกา ผมขยายความของท่านอ้นนะครับให้ฟังแลนด์บริดจ์โครงการเป็นแบบนี้ครับ ที่เป็นเรื่องพูดคุยกันในบ้านเราและรถไฟ ในเชียงใหม่ก็สนทนากันนานเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่บ้านเรา แล้วยังมีการโพสต์ครับต่อเนื่องวันสุดท้ายที่ประเทศไต้หวันแล้ว มาเยี่ยมชมบริษัท AcBel ครับ ที่ผลิต power supply ในรถไฟฟ้าและผลิตเสาชาร์จรถไฟฟ้าเขามีโรงงานแล้ว12แห่งในประเทศไทยผลิตที่ชาร์จรถไฟฟ้าในไทยและส่งต่อไปทั่วโลกกำลังจะเปิดอีก4แห่งในไทยเจ้าของบริษัทรักประเทศไทยมากและอยากจะนำพา supply chain ของเขามาเปิดต่อที่ประเทศไทยด้วยเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงภาวะโควิดทางรัฐบาลไทย ให้ บริการและช่วยเหลือบริษัทของเขาดีมากทำให้เขารู้สึกกตัญญูต่อประเทศไทยงานโปรเจกต์ต่อไปของเขาคืออยากจะเปิดธุรกิจเกี่ยวกับ solar power ที่ประเทศไทย เจ้าของบริษัทเป็นคนน่ารักมากพูดไทยได้นิดหน่อย เป็นภาพท่านอ้นครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่ฮะ เสมือนหนึ่งนะครับว่าท่านอ้นเองการออกไป เดินทางไปที่ไต้หวันนั้น หลักๆแล้ว ก็เป็นภารกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ